เอาล่ะครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน หรือแม้แต่เคยลองทำกันมาบ้างแล้ว นั่นคือเรื่องของกลเม็ดจิตวิทยาสายดาร์กที่จะทำให้เขาหรือเธอคลั่งรักคุณหัวปักหัวปำฟังดูอาจจะรุนแรงไปสักหน่อยนะครับ แต่ผมอยากให้มองในมุมของการเข้าใจจิตใจมนุษย์ และการใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างมีสติ มีความรับผิดชอบ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ทำร้ายใครทั้งสิ้น ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เจตนาของผมไม่ใช่การสอนให้คุณไปควบคุม หรือบงการใคร แต่เป็นการให้เครื่องมือในการเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนได้ในระยะยาว หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมต้องสายดาร์กด้วย ทำไมไม่ใช้วิธีการปกติ คำตอบคือ บางครั้งวิธีการปกติก็อาจจะไม่เพียงพอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่ผู้คนมีความซับซ้อนมากขึ้น มีประสบการณ์ที่หลากหลายมากขึ้น และมีกำแพงที่สูงขึ้น การใช้เทคนิคที่เข้าถึงจิตใจส่วนลึกได้ อาจจะช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้เร็วขึ้น และลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมอยากจะย้ำอีกครั้งนะครับว่า การใช้เทคนิคเหล่านี้ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบอย่างสูง คุณต้องพร้อมที่จะรับผลที่ตามมา และต้องไม่ลืมว่า หัวใจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คือความจริงใจ ความเคารพ และความเข้าใจซึ่งกันและกัน เอาละครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับ 5 กลเม็ดจิตวิทยาสายดาร์กที่จะทำให้เขาหรือเธอคลั่งรักคุณหัวปักหัวปำ กลเม็ดที่ 1 การสร้างความไม่แน่นอน The Uncertainty Principle มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบความแน่นอน ชอบความมั่นคง และเกลียดความไม่แน่นอน แต่ในขณะเดียวกัน ความไม่แน่นอนก็สามารถสร้างความตื่นเต้น ความอยากรู้อยากเห็น และความดึงดูดใจได้อย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณเจอใครสักคนที่คุณสนใจ และเขาหรือเธอแสดงออกว่าชอบคุณมากๆ ตั้งแต่วันแรก บอกคุณว่าคุณคือคนที่ใช่ และพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ คุณอาจจะรู้สึกดีใจในช่วงแรก แต่ในระยะยาว คุณอาจจะเริ่มเบื่อ เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายเกินไป และเริ่มมองหาความท้าทายใหม่ ๆ ในทางกลับกัน ถ้าคุณเจอใครสักคนที่คุณสนใจ และเขาหรือเธอแสดงออกอย่างไม่แน่นอน บางครั้งก็ดูเหมือนจะชอบคุณ บางครั้งก็ดูเหมือนจะไม่สนใจคุณเลย คุณอาจจะรู้สึกสับสน หงุดหงิด และอยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาคิดอะไรอยู่ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความคลั่งไคล้ เทคนิคนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเล่นตัว หรือทำเป็นไม่สนใจเขาหรือเธอไปเลยนะครับ แต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างความสนใจและความไม่สนใจ การให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเอง และการปล่อยให้เขาหรือเธอต้องพยายามเพื่อให้ได้มาซึ่งความสนใจของคุณ ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาหรือเธอชวนคุณไปเดท คุณอาจจะไม่ต้องตอบตกลงทันที อาจจะบอกว่า น่าสนใจนะ แต่ช่วงนี้ฉันยุ่งยุ่งอยู่เลย ขอเช็คตารางก่อนแล้วจะบอกอีกทีนะ หรือถ้าเขาหรือเธอส่งข้อความมาหาคุณ คุณอาจจะไม่ต้องตอบกลับทันที อาจจะรอสักพัก แล้วค่อยตอบกลับด้วยข้อความสั้นๆ ที่น่าสนใจ การทำแบบนี้จะทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่ได้มาง่าย ๆ คุณมีคุณค่า และคุณมีสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าแค่การเป็นแฟนกับเขาหรือเธอ และนั่นจะทำให้เขาอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณมากขึ้น และพยายามมากขึ้น เพื่อให้ได้มาซึ่งรักของคุณ แต่อย่าลืมนะครับว่า การสร้างความไม่แน่นอนต้องมาพร้อมกับความจริงใจ คุณต้องแสดงออกว่าคุณสนใจเขาหรือเธอจริง ๆ แต่คุณก็มีชีวิตของคุณ มีเป้าหมายของคุณ และคุณจะไม่ยอมลดคุณค่าของตัวเองเพื่อใครทั้งสิ้น กลเม็ดที่ 2 การสะท้อนอารมณ์ emotional mirroring มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบคนที่เหมือนกับเรา คนที่เข้าใจเรา และคนที่รู้สึกเหมือนกับเรา และการสะท้อนอารมณ์ คือเทคนิคที่ทรงพลังในการสร้างความรู้สึกเหล่านั้น การสะท้อนอารมณ์ คือการที่เราแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง และคำพูดที่สอดคล้องกับอารมณ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาหรือเธอกำลังเศร้า คุณก็ควรจะแสดงออกว่าคุณเข้าใจความรู้สึกของเขา และคุณก็รู้สึกเศร้าไปกับเขาด้วย การสะท้อนอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแกล้งทำเป็นรู้สึกเหมือนกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ แต่เป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการพยายามทำความเข้าใจในมุมมองของเขา ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาหรือเธอเล่าเรื่องที่ทำให้เขาเสียใจ คุณอาจจะพูดว่า ฉันเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแบบนั้น ถ้าเป็นฉัน ฉันก็คงรู้สึกแย่เหมือนกัน หรือถ้าเขาหรือเธอเล่าเรื่องที่ทำให้เขามีความสุข คุณอาจจะพูดว่า ฉันดีใจด้วยที่เธอมีความสุข ฉันรู้สึกมีความสุขไปด้วยเลย การทำแบบนี้จะทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่า คุณเข้าใจเขาอย่างแท้จริง คุณเป็นคนที่เขาหรือเธอสามารถเปิดใจ และระบายความรู้สึกได้อย่างสบายใจ และนั่นจะสร้างความผูกพันที่แข็งแรงระหว่างคุณกับเขาหรือเธอ แต่ข้อควรระวังคือ การสะท้อนอารมณ์ต้องทำอย่างจริงใจ และต้องไม่ดูเป็นการประชดประชัน หรือล้อเลียน เพราะนั่นจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดี กลเม็ดที่ 3 การสร้างความรู้สึกผิด guilt trip ฟังดูอาจจะไม่ดีนะครับ แต่การสร้างความรู้สึกผิดอย่างมีศิลปะ สามารถใช้เพื่อกระตุ้นให้เขาหรือเธอทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ โดยที่ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเสียหาย เทคนิคนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำให้เขาหรือเธอรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เป็นการใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือการกระตุ้นให้เขาหรือเธอทำในสิ่งที่คุณต้องการ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณอยากให้เขาหรือเธอใช้เวลากับคุณมากขึ้น คุณอาจจะพูดว่า ฉันเข้าใจนะว่าเธอต้องทำงานหนัก แต่บางทีฉันก็รู้สึกเหงาเหงาๆบ้างเหมือนกันนะ หรือถ้าคุณอยากให้เขาหรือเธอช่วยเหลือคุณในเรื่องต่างๆ คุณอาจจะพูดว่า ฉันรู้ว่าเธอเก่งเรื่องนี้มากๆ ถ้าเธอช่วยฉันได้ ฉันคงจะดีใจมากๆเลย การทำแบบนี้จะทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่า เขาหรือเธอมีความสำคัญกับคุณ และการช่วยเหลือคุณ หรือการใช้เวลากับคุณ จะทำให้คุณมีความสุข และนั่นจะกระตุ้นให้เขาหรือเธออยากที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ข้อควรระวังคือ การสร้างความรู้สึกผิดต้องทำอย่างระมัดระวัง และต้องไม่ใช้ความรู้สึกผิดเป็นเครื่องมือในการควบคุม หรือบงการเขาหรือเธอ เพราะนั่นจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเสียหายอย่างรุนแรง กลเม็ดที่ 4 การทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาหรือเธอมากกว่าใคร The Your Special Defect มนุษย์เราทุกคนอยากรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ อยากรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่น และอยากรู้สึกว่ามีใครสักคนที่เข้าใจเราอย่างแท้จริง และการทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาหรือเธอมากกว่าใคร คือกุญแจสำคัญในการทำให้เขาหรือเธอคลั่งรักคน เทคนิคนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแกล้งทำเป็นเข้าใจเขาหรือเธอไปหมดทุกเรื่องนะครับ แต่เป็นการแสดงความสนใจในสิ่งที่เขาเป็น แสดงความชื่นชมในความสามารถของเขาหรือเธอ และแสดงความเข้าใจในความรู้สึกของเขาหรือเธอ ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาหรือเธอมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ คุณอาจจะพูดว่า ฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอน ฉันเห็นศักยภาพในตัวเธอ หรือถ้าเขาหรือเธอมีความชอบที่แปลกประหลาด คุณอาจจะพูดว่า ฉันว่ามันเจ๋งมากเลยนะ ที่เธอมีความชอบแบบนี้ มันทำให้เธอไม่เหมือนใคร หรือถ้าเขาหรือเธอมีปัญหาที่ยากจะแก้ไข คุณอาจจะพูดว่า ฉันเข้าใจว่ามันยากนะ แต่ฉันเชื่อว่าเธอจะผ่านมันไปได้ การทำแบบนี้จะทำให้เขาหรือเธอรู้สึกว่า คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาเป็น คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการ และคุณเป็นคนที่เขาหรือเธอสามารถพึ่งพาได้ และนั่นจะสร้างความรู้สึกผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างคุณกับเขาหรือเธอ กลเม็ดที่ 5 การสร้างความทรงจำร่วมกันที่แข็งแกร่ง Share Experiences ความทรงจำร่วมกันคือสิ่งที่เชื่อมโยงคนสองคนเข้าด้วยกัน และความทรงจำที่แข็งแกร่ง คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นยืนยาว และการสร้างความทรงจำร่วมกันที่แข็งแกร่ง คือเคล็ดลับสุดท้ายในการทำให้เขาหรือเธอคลั่งรักคุณหัวปักหัวปำ เทคนิคนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องพาเขาหรือเธอไปเที่ยวรอบโลก หรือทำกิจกรรมผาดโผนทุกวันนะครับ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำที่มีความหมาย และที่ทำให้คุณและเขารู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะไปดูหนังเรื่องโปรดด้วยกัน คุณอาจจะทำอาหารด้วยกัน คุณอาจจะไปเดินเล่นในสวนสาธารณะด้วยกัน หรือคุณอาจจะแค่คุยกันถึงเรื่องที่ทำให้คุณหัวเราะได้ สิ่งสำคัญคือการสร้างประสบการณ์ที่ทำให้คุณและเขารู้สึกดี รู้สึกสนุก และรู้สึกผูกพันกันมากขึ้น และความทรงจำเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงความรักของคุณให้เติบโตต่อไป และนี่ก็คือ 5 กลเม็ดจิตวิทยาสายดาร์กที่จะทำให้เขาหรือเธอคลั่งรักคุณหัวปักหัวปำ ผมหวังว่าเทคนิคเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการใช้เทคนิคเหล่านี้ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ความจริงใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าคุณใช้เทคนิคเหล่านี้อย่างถูกต้อง ผมเชื่อว่าคุณจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนกับคนที่คุณรักได้แน่นอน ขอให้ทุกคนโชคดีกับความรักนะครับ